เพราะก้าวไกลกับเพื่อไทยมันจับมือกันแน่น นะฮะถึงแม้เพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลม็อบที่ออกมานะฮะก็จะเป็นม็อบทั้งแดงทั้งส้มนั่นแหละ การเมืองมันลึกซึ้งฮะสลับซับซ้อนคิวต่อไปหลังจากพิธาจบจะเป็นเพื่อไทยจากพิธาจบ ก็จะเป็นเพื่อไทยจากเพื่อไทยจบก็จะกลายเป็น อนุทินชาญวีรกุลนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ผมมาอยู่บนยอดดอยอินทนนท์ นะวันนี้ที่นี่บรรยากาศก็ร่มรื่น นะครับบรรยากาศบนอินทนนท์ก็เย็นสบายนะกำลังพอดี หน้าฝนเนี่ยไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะเพราะคนคิดว่า ฝนจะตกก็คงไม่สนุกจริงๆแล้วช่วงที่ ขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ยสบายมากที่สุดก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับเพราะอากาศเย็น แล้วก็ช่วงหน้าฝน นะครับเพราะว่าไม่มีคนขึ้นมานะครับจะมาแห่จะแห่มากันส่วนใหญ่ก็จะแห่กันมาในช่วง หน้าหนาว นะฮะตอนนี้ผมมาอยู่บนอินทนนท์เนี่ยก็ค่อนข้างจะ อากาศดีฮะติดไมค์ช้านิดนึงต้องขออภัยด้วย นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับในภาพรวมที่นี่เนี่ยก็อากาศดีนะครับอันนี้วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยคงเป็นประเด็นสำคัญนะโดยเฉพาะเรื่องของพิธาตอนนี้กระหึ่มไปทั่วโลกเลยทีเดียวหลังจากที่สหรัฐอเมริกาปรากฏว่า พยายามเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย เริ่มต้นนะก็ล้างแค้นกันละนะฮะรัสเซียก็ถล่ม โอเดสซากับ มิโคลาอีฟสองเมืองท่าของยูเครนแก้เผ็ด นะส่งโดรน นาวีทำการโจมตีสะพานไครเมียถึงสองรอบ นะครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียมีการแถลงว่าได้โจมตีเป้าหมายทหารหลายแห่งในสองเมืองท่าสำคัญของยูเครน ที่ผ่านมา ในฐานะเป็นการโจมตีแก้เผ็ดครั้งใหญ่ตอบโต้เหตุการณ์เล่นงานสะพานเชื่อมระหว่างคาบสมุทรไครเมียกับ ดินแดนรัสเซียซึ่งเกิดขึ้นนะเมื่อ สิบหก ที่ผ่านมาและมอสโกกล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของยูเครนนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีนะ เกาหลีใต้โวนะฮะ แบบปีที่แล้วนะครับต้องเร่งทำการปฏิรูปรับมือ ภัยพิบัตินะที่กำลังขยายเกิดขึ้นนะฮะผู้เชี่ยวชาญก็ระบุว่ารัฐบาลสัญญาปากเปล่า ไร้งบประมาณสนับสนุน ประธานาธิบดียุนซอกยอนนะครับของเกาหลีใต้เรียกร้องให้มีการปฏิรูปรับมือภัยพิบัติเพื่อให้สามารถรับมือวิกฤตจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศในอนาคต ที่ดียิ่งขึ้นด้านผู้เชี่ยวชาญชำแหละรัฐบาลล้มเหลวในการจัดสรรงบประมาณที่จำเป็นเพื่อตอบสนองคำสัญญาในการยกระดับเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติอีกทั้งเน้นการ ฟื้น แทนการป้องกันนะครับสภาวะเศรษฐกิจก็ปรากฏว่าราคาน้ำมันกับทองคำก็ปรากฏว่าขึ้น นะครับจีนกระตุ้นเศรษฐกิจหุ้นสหรัฐอเมริกาก็พุ่ง จากแรงประกอบการของธนาคาร นะครับราคาน้ำมันขยับขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจีนระบุการสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจในชาติผู้นำ เข้าพลังงานรายใหญ่แห่งนี้ นะครับและดอลลาร์อ่อนค่าปัจจัยหลังดันทองคำแต่ระดับสูงสุดในรอบ หก สัปดาห์นะครับขณะที่ Wall Street ปิดบวกให้แรงหนุนจากผลประกอบการนะครับบรรดาสถาบันทางการเงิน นะครับอีกประมีการโหมกระพือสงครามเปียงยางซันโบขีปนาวุธสองลูก ตอบโต้เรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาเยือนเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธแบบทิ้งตัวสองลูก ในทางทิศตะวันออกทั้งสองลูกดูเหมือนจะตกนอกเขต เศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่นจากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมแดนปาดิบ การเคลื่อนไหวซึ่งมีขึ้นในขณะที่เรือดำน้ำขีปนาวุธนะฮะติดอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาเข้าเทียบท่าเกาหลีใต้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ยุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมาฮะสถานการณ์ตอนนี้ก็ที่ของสหรัฐอเมริกาก็แซะ ความหวังของยูเครนนะครับ ชี้ เอฟ สิบหก ช่วยไม่ได้ สู้ไม่ไหวต่อระบบป้องกันตัวเองของรัสเซีย แม้ว่ายูเครนจะรับ เครื่องบินรบล้ำสมัยที่ผลิตโดยตะวันตกพวกมันจะมีประโยชน์เพียงเล็กน้อย สืบเนื่องมาจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ ทรงพลานุภาพของรัสเซีย รายงานของหนังสือพิมพ์ วอชิงตันโพสต์นะครับโดยอ้างแหล่งข่าวเจ้าที่สหรัฐอเมริกา ที่ไม่มีการประสงค์ออกนามนะครับ เสือเฒ่าไม่ทิ้งลายฮะปรากฏว่าเฮนรี่คริสซิงเจอร์ฮะกุนซือใหญ่ของสหรัฐอเมริกาดอดเข้าปักกิ่งพบ พลเอกลีช่างฟู่นะจีนสหรัฐอเมริการ่วมมือกันอย่างสันติด้านกลาโหมของจีนโทษนะครับอเมริกันตัวการทำลายความสัมพันธ์ หนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับของจีนได้มีการรายงานว่าเฮนรี่คริสซิงเจอร์ฮะ กุนซือคนสำคัญของทางฝั่ง สหรัฐอเมริกา นะครับซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนสำคัญของสหรัฐ และพลเอกหลี่ช่างฟู่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของจีนนะฮะที่ ปรากฏว่าไปเจอกันที่กรุงปักกิ่งโดยหลี่ยืนยันว่าจีนต้องการนะฮะความสัมพันธ์และเสถียรภาพกับสหรัฐอเมริกาทว่าที่ผ่านมาฝ่ายวอชิงตันเองที่บ่อนทำลายความสัมพันธ์แห่งสหรัฐอเมริกาก็พยายามทำทุกอย่างนะตอนนี้กำลังเสียเปรียบนะครับในขณะที่เพนทากอนตะลึงทหารอเมริกัน วางแผนเข้าเกาหลีเหนือนะครับปลอมเป็นนักท่องเที่ยวหนีข้ามแดนนะครับระหว่างโดนส่งตัวกลับสหรัฐอเมริกาหลังก่อคดีทำร้ายร่างกายในเกาหลีใต้ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าทหารอเมริกันนะฮะสิบเอกทราวิสคิง อยู่ในการควบคุมของเปียงยาง นะครับพบเพิ่งถูกปล่อยตัวในคุกเกาหลีใต้เกือบสองเดือน คดีทำร้ายร่างกายเตรียมถูกส่งกลับสหรัฐอเมริกาเพื่อรับโทษเพิ่ม ฉลาด เป็นกรดวางแผนหลบหนีข้ามพรมแดนเกาหลีเหนือปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวไปยังหมู่บ้านปันจอมมุนก่อนโดนจับในที่สุด ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสองชาตินะฮะด้านแม่ของสิบเอกในอเมริกันก็ออกมาเรียกร้องให้ลูกชายกลับบ้าน ส่วนบิ๊กเพนทากอนรัฐมนตรีกลาโหมนะครับและประธานเสนาธิการสหรัฐอเมริกาออกแถลงการรับทราบ มีทหารอเมริกันถูกจับในเกาหลีเหนือจริงๆก็มีการส่งเข้าไปทำการแทรกแซงนั่นเองในขณะที่ฟังแล้วเครียดกว่าเดิมฮะปรากฏว่าบิ๊ก ทหารของอเมริกันก็ทำการโจมตีกลับของยูเครนอย่างไกลคำว่าล้มเหลวนะครับแต่ส่อแววยืดเยื้อแล้วก็นองเลือด นายพลระดับสูงของสหรัฐอเมริกาชี้ปฏิบัติการโจมตีตอบโต้รัสเซียของยูเครนห่างไกลจากคำว่าล้มเหลวทว่าหนทางในการต่อสู้ข้างหน้าอาจจะยืดเยื้อและอาจจะต้องมีการสูญเสีย นะฮะเพิ่มเติมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ชาวเน็ตก็สวดยับเลยทีเดียวฮะไกด์จีนกวาดนักท่องเที่ยว นั่งหลับบนรถอ้างทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติกัน กลายเป็นประเด็นดราม่าบนโซเชียลมีเดียของจีนนะครับเมื่อนักท่องเที่ยวหญิงรายหนึ่งแชร์คลิปเล่าประสบการณ์ถูกไกด์นำเที่ยวปลุกให้ตื่นขณะนั่งอยู่บนรถบัสนะครับแถมยังตำหนิว่าการที่เธองีบหลับ บนรถเป็นการไม่ให้เกียรติกันหนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับของจีนรายงานว่านักท่องเที่ยวหญิง ที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อได้จัดซื้อทัวร์ไปเที่ยวเมืองหลี่เจียงนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองโบราณที่มีชื่อเสียงของมณฑล ยูนานระหว่างที่เธอนั่งหลับอยู่ปรากฏว่าไกด์นำเที่ยวกำลังขึ้นมาชวนให้ลูกทัวร์ชมสถานที่ต่างๆสร้างความไม่พอใจ และเดินเข้ามาปลุกเธอด้วยเพราะเธอนอนหลับ <laughs> อีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซาอุดิอาระเบียก็ต้อนรับนะครับ แอร์โดอันด้วยคำสั่งซื้อโดรนนะครับล็อตใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ซาอุดิอาระเบียบรรลุข้อตกลงนะคำสั่งซื้ออากาศยานไร้คนขับหรือโดรนล็อตใหญ่จากตุรกีระหว่างการเยือนนครเจดดาของประธานาธิบดี เรเจป ตายิป แอร์โดอันซึ่งมุ่งสู่กระชับความสัมพันธ์กับเหล่าชาติมหาอำนาจริมอ่าวเปอร์เซียเพื่อช่วยผดุงเศรษฐกิจนะครับของตุรกีที่กำลังร่อแร่ เลยทีเดียว อีกประเด็นที่เป็นข่าวใหญ่ฮะสำหรับต่างชาติก็ปรากฏว่า สื่อตะวันตกมองว่าพิธาสิ้นสุดทางสื่อนอกอ้างนะครับนักวิเคราะห์ชี้อาจจะได้เห็นรัฐบาลเพื่อไทยเป็นฝ่ายปราบ ผู้สนับสนุนฝั่งก้าวไกล พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาขอเสียงสนับสนุนรัฐสภาอีกครั้งรับรองในฐานะนายกรัฐมนตรีแต่สำนักข่าว เอ พี มีโอกาสน้อยที่จะได้รับการสนับสนุนจากวุฒิสภา นะครับที่ได้รับการแต่งตั้งจากทหาร พร้อมอย่างอ้างนักวิเคราะห์มีความเป็นไปได้จะเห็นพรรคก้าวไกลถูกกีดกันจากพรรคร่วมรัฐบาลและอาจจะเกิดการประท้วงนะครับเมื่อนั้นรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย อาจจะมีการชอบธรรมในการปราบปรามนะฮะในฝั่งของก้าวไกล สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าพรรคก้าวไกลคว้าเก้าอี้ได้มากที่สุดในศึกเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านขอไปให้เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ได้แรงหนุนจากการมอบความหวังแก่คนหนุ่มสาวและผู้คนในเมืองที่เบื่อกับบรรดา นักปกครองทหารหนุนหลังมาเกือบหนึ่งทศวรรษอย่างไรก็ตามความพยายามจัดตั้งรัฐบาลของพวกเขากำลังสะดุด นะฮะซึ่งก็วิเคราะห์จนในปลายยกบอกว่าอย่างไรก็ตามที่มีผู้ใช้สิทธิ์เสียงชาวไทยและเสียงคะแนนสนับสนุนปฏิเสธพรรคการเมืองที่รับการสนับสนุนจากทหารในศึกเลือกตั้ง ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาดังนั้น นะ เอ พี ได้สัมภาษณ์นาย ทิตินันแนวโน้มก้าวเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประวิตรอาจจะโหมกระพือไฟย้อนสอนนะครับในประเทศที่คุ้นเคยกัน กับสถานการณ์ไม่สงบทางการเมืองแห่งนี้เขาบอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลถูกกีดกันมีความเป็นไปได้ว่าจะมีการประท้วงหากการประท้วงเลยเถิดไปรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย จะมีความชอบธรรมในการปราบปรามนะเขาบอกแบบนั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์การต่างประเทศ ในเชิงงานวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามทำทุกอย่างเพื่อคืนดีกับทางฝั่งประเทศจีน ที่ผ่านมาส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแอนโทนีเคมบริงไปขอความร่วมมือจากจีนจีนปฏิเสธต่อมาส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะต่อมาก็ส่ง อดีตรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับภูมิอากาศไปคราวนี้ส่งเฮนรี่คริสซิงเจอร์กุนซือใหญ่ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ไปทำการเจรจา นะครับหวังว่าจะได้รับการร่วมมือจากจีนหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยกดดันเล่นงานข่มขู่บอยคอตคว่ำบาตรนะครับกีดกันทางการค้า กับจีนจนจีนเนี่ย เลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ และหันประเทศต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มบริกส์นะครับค้าขายกันเองโดยใช้เงินสกุลของตนเอง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็ตกต่ำประกอบกับรัสเซียก็เปิดสงครามกับยูเครน นะครับ จีนกับรัสเซียก็ทำการจับมือกันแน่นเลยทีเดียวนะฮะทำให้สหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากจึงพยายามทำทุกอย่าง ในการที่จะคืนดีเพราะตอนนี้ทั้งสภาวะเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองในสหรัฐอเมริกากำลังย่ำแย่เลยทีเดียว เรื่องของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะสื่อต่างๆก็มองมาโดยตลอดนะเฉพาะสำนักข่าวต่างประเทศมองว่าพิธาจบแล้วไปไม่รอดแล้ว สิ้นสุดสุดทางแล้ว นะฮะ ตอนนี้ก็จบละหลังจากที่ สภาผู้แทนราษฎรนั้นกับวุฒิสภามีการลงความเห็นร่วมกันว่าการโหวตครั้งที่สองทำไม่ได้ ซึ่งผมบอกหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่แรกนะตอนนี้ก็ความจริงก็ปรากฏมานะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็ศาลทำการคุ้มครองชั่วคราวทำให้พิธาขาดเป็นบุคคลขาดคุณสมบัติ นะครับจากกรณีการคุ้มครองชั่วคราวทำให้หลุดการเป็นสสซึ่งคราวนี้ไม่ใช่หลุด เฉพาะวันนี้ฮะลากยาว ไปตั้งแต่พิธาเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นสสในสภาผู้แทนราษฎรด้วยคราวนี้ย้อนหลังนะฮะผมเรียนยุ่นส่วนไปแล้วนะครับแต่เกมตอนนี้ ฝรั่งหรือต่างชาติเขามองว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะฮะสุดท้ายต้องมีม็อบ คนที่จะปราบปราม นะฮะก้าวไกลเนี่ยก็จะเป็นรัฐบาลของเพื่อไทย แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วไม่เป็นจริงเลยเพราะก้าวไกลกับเพื่อไทยมันจับมือกันแน่น นะฮะถึงแม้เพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลม็อบที่ออกมานะฮะก็จะเป็นม็อบทั้งแดงทั้งส้มนั่นแหละ การเมืองมันลึกซึ้งฮะสลับซับซ้อนคิวต่อไปหลังจากพิธาจบจะเป็นเพื่อไทยจากพิธาจบ ก็จะเป็นเพื่อไทยจากเพื่อไทยจบก็จะกลายเป็น อนุทินชาญวีรกุลนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน